ลูกลำดวนค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือลูกอ่อน อันนี้คือสุกแล้วนะคะ นี่คือต้นของเขานะคะ ต้นนี้อร่อยที่สุดนะคะ นี่ใบของเขา เขาปลูกเยอะเลยนะคะ หนยาวไปนู่นเลยนะ นี่ค่ะ หวานอร่อย สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่ วันนี้เราจะพามาชม ลูกลำดวนนะคะ อันนี้คือลูกอ่อนของเขานะคะ แต่ว่าดอกของเขาก็จะเป็นหอมหอมหอมแบบเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาที่มันสุกแล้วนะคะเนี่ย เห็นปะ อันนั้นคือสุกแล้วนะ กินได้นะคะ เป็นผลไม้ป่านะคะ ที่หายากแล้วนะคะ อันนี้คือที่นี่ก็มีหลายต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คือเขาปลูกเอาไว้นะคะ เขาปลูกเอาไว้นะ นี่คือต้นของเขาเห็นไหม นี่ค่ะ มีหลายต้นอยู่แต่ว่ามีลูกไม่เยอะนะคะ มีลูกแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะ ตอนออกดอกนี่จะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ จะพามาชมลูกที่มันสุกแล้วนะคะ ลูกที่มันสุกแล้วกินได้นะคะ นี่ค่ะ กินได้ มันจะมีรสชาติหวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ เหมือนลูกหว้าเลยนะคะ เนี่ย เก็บกินได้เลยนะคะ จะเหมือนลูกหว้า หวานหวานเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวค่อยมาเก็บลูกมัน ถ้าเขาออกดอกนี่จะมีกลิ่นหอม หอมเย็นๆนะคะ สุกแล้ว แต่ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ต้นนู้นก็มีเหมือนกันแต่ว่าสูงมากเลย ดก มีหลายต้นนะคะ มียาวไปนู่นเลย นู่นก็เต็ม ทางโน้นก็ใช่หมดเลยนะคะ สดสดจากต้นเลย เดี๋ยวจะไปขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์ไปเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะอยู่ เก็บพอกินพอ พี่เขาบอกว่าต้นนี้อร่อย เขาชิมมาหลายต้นแล้ว มีต้นนี้ที่อร่อยที่สุด ติดมือเหมือนกัน เหมือนลูกหว้าเลยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ผลไม้บ้านๆค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกลำดวน สดจากต้น